เอาสวัสดีนะครับผมสวัสดีเช้าๆครับเดี๋ยววันนี้ <laughs> พอไฟออกเดินเล่นนะครับผม นี่น้องสุดก็จะจะเดินเล่นเหมือนกันแต่ไม่ได้ไปทำงานครับแต่จะเดินไปศูนย์เลยครับผมแต่ไม่ได้ไปโชว์เขาเพราะว่ายังเจ็บขาอยู่ อ่ะเราแซงไปหาพอไฟ ระวังหัวไปเทงนะ นี่อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยนะครับ <laughs> ปลอดภัยล้วนๆครับมา
แล้วแซงไปไม่ได้มันมีรถ
อ่า
เดี๋ยวมีรถ
พอจัดเอกก่อนพูดด้วย
<laughs>
ไปครับไปครับแซงพูดแล้วตอนนี้ โอ้ย สิ่งจริงๆเลยจะเฟิร์นเนี่ย ไอ้ตัวเสียงรถเตียน ไปแล้วเดินเล่นครับผม ไอ้ตัวรถอัน โอ้ยต้องแปะกวาดครั้ง เฮ้ย วันนี้วันนี้เดินเดินเดินเล่นเดินออกกำลังกายกันบ้างครับวันนี้ ไปแล้วไปแล้ว คืออันก็เอดูซับอ่ะเพื่อเรียนออนไลน์
อ้าว มันคิดว่าผู้แซงยังเจอเจออนหมดเลย
ใจใจกันเลย
ฮะ
มาจากข้างหน้าตอนนี้ หนึ่งตามหลังด้วยน้องสปอร์ตครับ ไปแล้วไปแล้ว ตามตูดด้วยน้องสปอร์ตครับผม นี่ เจ็บขาวันนี้เดี๋ยวออกกำลังกายยืดเส้นยืดขานะครับ เดี๋ยวต้องรอรถครับตอนนี้ รอรถก่อนครับรถรถรถหายครับตอนนี้ พอไฟเดินมานี่ครับเดินเดินไปบ้านตะกลางนะครับ นี่เดินถึงหน้าหมู่บ้านแล้วแล้วไหมแล้วอันแล้วอัน
น่าเป็นไร
นู่นอยู่ดอกปืนเลย เดี๋ยว นี่เราเราเราเอาอ้อยไปกินด้วยครับ เราพกอ้อยมาด้วยนะครับนี่เดี๋ยวจะให้กินไประหว่างทางเรื่อยๆนะครับ
ไม่ใช่
หารถไปจอดกันก่อน จอด มาแล้ว นี่คือถ่ายคลิปไหว เอาละครับพ่อพลาย เดี๋ยวจะมาดักรอข้างหน้าครับน้องสุพจน์ก็เดินอยู่ข้างหลังครับกับน้องน้ำโชคครับ
โอ้เยอะแซงไหม
โอ้โห
ยืด โอ้ จุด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 
กูจะชื่อนะ
ตาเรือจังบิซอกูหี จีหรือบ่
โอ้apa cái mày
จีหรือบ่
เดี๋ยวเราเซ็งอยู่บนรอบนี้
ฮะ
เราเซ็ง ฮะ แม่งอยู่ตรงเองรถนี่ แม่งอยู่ตรงเองรถเออ อันนี้ กูจะชื่อ นี่มาถึงนี่แล้วโปรไฟล์ นี่เราเอาอ้อยมาเต็มเลยนะครับอ้อยมาสองมัดนะครับ อ้อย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 
ตั้งนาน
ดีนะ
ไปตอนนี้
รอรอพ่อพายเดินมาเรื่อยๆครับเราก็จะขับ เอาอ้อยโยนไว้ให้เรื่อยๆนะครับ
น่าน่า
โอ้
เนี่ยบ่
มานู่นแล้วมานู่นแล้ว อาจจะมีเสียงรถรบกวนนิดนึงนะครับผมว่าเราขี่ซาเล้งข้างหน้าครับ
จบกัน ฮะ
เจียน
รอนู่นทีเดียวเลย
โอ้นี่ยังร้อนยังร้อนนี่ไม่ออกแดดมาอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผม ไปไป เดี๋ยว เราจะเอาอ้อยไว้ให้น้องน้ำโชคกับน้องสุพจน์ได้กินด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาแอบอยู่ซอยนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้พ่อพายเดินแซงเราไป
เนี่ย
เดี๋ยวเราจะแอบซอยก่อนเดี๋ยวให้พ่อพายเดินแซงเราเดี๋ยวเอาอ้อยไว้ให้น้อง เอาอ้อยให้น้องสุพจน์กับน้องน้ำโชคกินนะครับ พ่อพายเราได้กินเยอะต้นแล้ว โอ้ย โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวรอครับผม นี่น้องสุดน้องน้ำโชคครับผม
อ่ะไอ้ที่
นี่ละนี่ละมานี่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 
แล้วกูให้
ไปเราไปกันต่อ นี่เดินกันมาถึงนี่แล้วครับ นี่ก็จะถึงมาตรการแล้ว พาเดินมาเสร็จก็จะเดินกลับนะครับส่วนน้องพวกเราน่าจะ ไปอยู่ที่ทำงานแต่ไม่ได้ทำงานแล้วครับ <laughs> เจ็บขายังยังเจ็บขาอยู่ยังเจ็บขาอยู่
ไปอยู่เฉยๆ
นี่
ก้มลง
แล้วไปแล้ว อันนี้เอาตัวปวนมาด้วย นี่ ตัวปวนตัวปวนโอ้
อยากไปด้วย
มีผู้
จะขึ้นรถไปด้วย
อันนี้มีผู้โดยสารครับวันนี้ นี่น้องสุดน้องสุด <laughs> จำสตาร์ทติดเนาะ
ฮักกินบ่
จีฮะกูเหรอฮะ เนี่ยหาดูไปแล้วไปแล้ว
อย่าดูถูกฉัน
รถรถ
พี่ผม ป้าไปตามพี่ผมกัน เราไปตามพี่ผมกัน
จีเซ็งเลย
แก
หัวเองจัดหน่อยละ เอ๊ะสิอันไปเลยไหมอัน เดี๋ยวเป๊ะจี้เดี๋ยวเป๊ะนี่เต้นเราหรอไอ้ โอ้ขอบคุณเนาะ มาแล้วครับมาแล้ว นี่ดักดักดักหน้าเลยครับ โอ้กล้องกล้องซูม นี่ดำหน้าดำหน้ารุ่นรุ่นเด็กครับรุ่นเด็กข้างหลังนะครับ เดี๋ยวพายไปไหนก็ต้องรอชมนะครับเราไปชมนู่นนี่ครับ